ที่รัก
อุ้ย โยนแห้งแท้
เอาหักหลายสำเดกันโยนแห้งสำนันเด้อเนาะ
มันน่าเบื่อแหมบ่อินแพ็กเลยคนให้กันก็หลายแล้วผู้บ่าวเก่าก็ให้จังซี่
โอ้เขาก็บ่รู้ล่ะเนาะ คือบ่บอกอุ้ย
เจ้าก็หน้าตาดีอยู่เด้เจ้าก็ปึกโคตรพ่อโคตรแม่โคตรตาโคตรยายโคตรทวดเจ้าแท้เจ้ากินหยังเป็นอาหารนี่กินหญ้าติปึกกะลืน
อย่างน้อยกูก็รออยู่แล้ววะคันสันถ่าอยู่นี่ครับเดี๋ยวเขาไปจัดให้แบบเต็มคาราเบลเลยรับรองถือใจ
ตีเลย
เอาอย่านั่งแม่ดับ
ตอกโกยครับ ไปต่อคิว
ไอ้ ไอ้ไอ้มันจงเข้าใครเนี้ย
อุ้ยมึงสิมากวนกูยังอยู่นี่กูจะซื้อของมาให้นวล
ไป
เมมอนว่าแมนตีลงไป
นวลบักซับ
เส้นไปเด้อเอาของกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใจดับงูซอยนะซอยนะ
เอา เอาไปเอาไปเอานี่เขามาเป็นผู้รักผู้ใหญ่ของพระเขาขอวัดเขาว่า
ยังนี่พี่
สังฆทาน
เข้าไปทางไหน
เอาไว้เฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเกิดชาติหน้าสิได้มาเป็นคู่กันมึงเข้าใจบ่นี่
โอ้ผู้สาวข่อยมาคักๆนี่
เออไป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 
หากคุณกำลังมองหาพื้นที่ขายสปอนเซอร์ อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นบ่ซื้อออกไปไป เอามานี่
อาละเอ้ย อีติบเอ้ย นะโมเอ้ย เธอ ลากเขาเขาเอามาให้
เอามาหาพ่อมึงอีสังกะท่านกูเข้าตลาดเรากูท่านได้เทาอยู่
ไอ้บรรโจ
อยากได้อีหยังที่มันบ่คือบ้านคือเมียงผู้ใดอ่ะ
พิเศษแบบพิเศษอะ
เออไปยังสัน
เอาแม่นตี
ฉันเริ่มจะเครียดแล้วนะ
เครียดนี่คล้ายๆกับกบบ่
ตลกติ
สังสังสังซอยกูเนี่ย มีผู้สาวว่ามาของขวัญกูว่ะ
นายดูฮิตเครียดนะ สร้างมันสร้างเสียงกาเสียงแรง
กูกูไม่ได้เครียดดอกมีแต่ผู้สาวกูเครียด
เวลาเขาเครียดหรือมีเรื่องให้เครียดนี่อัดสูบหมาสูบหมาอีหยังเลยบ่แม่นเชื่อว่าหลังจากนี้
อืมมา เดี๋ยวอะไรเนี่ย อืม
กูต้องได้เปรียบเด้
หาสาระได้สาคู่
หัว อืมกู
กำลังจริงจังได้ตดอีกผู้กำกับกูกำลังจริงจังได้จริงโจ้
มึงฟังกูมึงฟังกูกูหัวหน้าคนล่วงหน้ากูต้องได้ร่องน้ำเลยกูต้องเปียกนี่
อืม ฮัลโหลที่รักพี่แดงหวานใจเขามอบสิ่งนี้
โอ้ยบักหางมันอีด้วย
โอ้ยที่รักเขาเอานี้มา ให้ นี่ครับ ไม่ได้มักวะ ไหน
อย่าสูบพอมติกูสูบพอด
มีคนแนะนำมาเหมีย
ได้อยู่นี่
จังบักสังสังทองสังคัง ไอ้มันเจ็บซ่อน
ดีวะ ว่าดีวะนี่
อู้ขาวขาวขาวก็เมียคอยเลยไอ้
เฮ้ย มึงมาได้ไงนี่
ผมมาทำงานไม่ได้งูนะ
เฮ้ย กูฟังบ่รู้เรื่องเอาดีๆเอาดีๆเป็นอีหยัง
คอยไปซื้อของให้ผู้สาวแล้วที่นี่เขาบ่มักเออคอยก็เลยแล่นมาหาเจ้าเฮ้ยเรื่องใหม่
บอก โอ้ยให้กูบอกก่อนคือมึง
ยังยัง
อ๋อยัง
ถูกแล้ว
คือมึงกำลังสิเอาฮอดไปผู้สาวอันบ่อุ้ยมื้อนี้วาเลนไทน์นี่ว่ะ
แม่ไหน
เอาสิเอาของดีน้ำไม้ไปมันอยากได้อีหยังอ่ะ ให้มันเสกเอา เสียกู
นิดนิด
ผู้หญิงนี่เป็นเพศที่เปราะบาง
ไอ้ไอ้จบมาจากฮอกวอตส์ดิ
ดุจดังฮอกวอตส์อะไร
อะไรเนี่ย
ดุจดังดอกไม้
เมียเหมือนมีกระเป๋าของพี่ตีไหมพี่
เออ อันนี้ กูบอกไว้เลยส้มยังอ่ะส้มยังเอาแล้วมันบอกเอียงที่แบบคำใบบอกว่าต้องมีแท้แหละแบบคำใบแบบปริศนาเศร้าเอียงสินะ
ท่านได้เศร้าอยู่เบิ้งเรือฟ้าสิอ๋ออ๋ออ๋อเช้านึกว่าเช้า
ปริศนาเชา เออเดี๋ยวกูจะต
ตียังไง
ี ตีมึงอ่ะ ตีโจทย์
โอ้ยโจเจ้าผู้ใดแหละ
มึงเอาเสียเลยไล่มึงเลี้ยวมึงกูหลายเทียแล้ว
กางเกงไล่ปะ กางเกงไล่ละ
เฮ้ยกลับมาก่อนเดี๋ยวกูจะตีโจทย์ให้แตกเองมันบอกว่าหยังมันบอกว่าหยังเนี่ยบอกไม่เบิดเลย
อย่าสูบพองว่ะ สังฆทานเอาไว้ไหวพ่อไหวแม่มึงตี
นี่ก็แม่นความมันล่ะอย่าบอกเลยว่ามึงสังฆทานไปให้เขา
ครับไอ้บรรจงใครเอาว่า
ของขวัญวาเลนไทน์มึงเอายาสูบไปผู้สาว
จังบักช้างให้ว่า
โอ้ ยเอาสิกูมี big idea
ซ้ำใหญ่ซ้ำใดไอ้
รับรองไงซัมบ้านบ่แม่น
ครับ
รับรอง ผู้สาวมึงอยู่พี่นายอยู่พี่ บอกกูบอกกล้อง กูบอกเลย ผู้สาวมึงมักแท้
มากยังไง
ตอนไอ้ให้เงิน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 อีหยังอะ
เงินเงินบิดหาพ่อมึงสิวาย
ตอนไอ้
โอ้
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกูใส่สูตรนี่ละรับรองถือใจ
โอ้ย
นี่ละ กูบอกเลย
อ๋อสวัสดีครับพี่บรรเจิดพาลูกค้ามาซื้อควายผมแล้วพี่ขอบคุณมากพี่สุดยอดเลย
ได้ยามบ่
ที่หนึ่งละ
คุยกับใคร เดี๋ยวกูขายเองอย่าลืมค่าแน่นะ เก้าควายหนึ่งตัวสี่ขาโอเฮดแคมชาร์ปสี่สูบต่อสูบที่อะไรเนี่ยแฮนจับเขาเขาจับหัวหนึ่งตัวสี่ขาหนึ่งหางแถมกระเป๋ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันใช้แค่หญ้าข้างทางก็ขับเคลื่อนได้หรือจะเป็นตัวนี้ควายบักสะเหลาระบบเบรก เอ ยู เอ็กซ์
เอ บี เอส
พร้อม top speed สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เบาะเบาะนุ่มไว้
เบาะนุ่มนิ่มน่าขยำเหมาะสำหรับแฟนสาวไปซ้อนท้าย
เออ พี่ตะมันหลักที่จำคอยใจ
รุ่นนี้เลย สี่สูบต่อตัวสองห้าสองสองสองสี่สองสามหก
สองสี่แปดสองห้าสี่สองหกเจ็ดสอง
สองห้าสี่
บักโคโลมึงเริ่มกู
ที่รักเขามาแล้ว
แล้วก็จะเป็นนี่ตัวนี้เลยประหยัดน้ำนมแม่
อะไรอ่ะพี่ไทยเดียวกัน
เขามาแล้วที่รัก โอ้โหจบมา
บอกแล้วมักจะต้องชี้แบบเป็นไดอ่ะ
สุดยอดเลยไอ้ข่อยละนับถือเจ้าอีหลี
กูบอกแล้ว เฮ้ยมึงต้องตกใจมัน
โอ้เฮ้ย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 เป็นหยัง มักมักตัวนั้นบ่
โอ้โห
โอ้ย มิดมิดมิดไปแหลมจัดการ
รับทราบ
เออมักตัวใดจิ้มมาเลย
งูบ่งูงูติ
มาคนจมน้ำ
ใส่เลยเออใส่แล้วใส่แล้ว
เฮ้ยคนจมน้ำเฮ้ยไปแม่
บ่ไปบ่ไป
ไปไปน้อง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 ไปไป
บ่บ่บ่ไปไปไปโตไป
มามาไป
เฮ้ยสั่งจัดการ
ไปไปแม่ไปแม่
ไป
โอ้ย
ไปเร็ว
ต้องเปียกอีกแล้วเป็นบ่นี่
ไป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 
ไปแล้ว เฮ้ยจง
แม่ผมคุยอะไรครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเสียผ้ากูจะเปียกลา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 
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้ยกูไม่ได้จบแล้วเนี่ยล่ะ
เมื่อยแล้ว
หาแป๊บนึงหาแป๊บนึง
สรุปเอาตัวใดตัวนี้ถูกสุดแล้ว
บ่ค่อยมักตัวนี้ไหม โอ้ยบ่มักแล้วแม่นยังอีกอยู่นี่ แม่นยังอีก
อ้าวกูไอ้หน้าบ่เป็น สุดท้ายแล้วล่ะสุดท้ายกูนะ
เอาหน่อยก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนสรุปเซียวตัวไหน พอแล้ว ตัวนี้สามหมื่น มาซื้อควายกูเทียบบักสัตว์ อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเป็นไงครับขายได้หรือยังครับควายดีๆเยอะเลยพี่
ใช่ ทางนี้ yeah look into my eye เฮ้ยเอาสิ ทางนี้ ตัวนี้เลยนายห้อยมาถามซื้อกูเมื่อวานให้แปดหมื่นห้าบ่ขาย
เป็นยังคือบ่ขาย
เพราะว่ากูฮู้ไงว่าน้องนุ่งสิมาซื้อน้ำไอไอได้ลดราคาพิเศษพิเศษเลยลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดหมื่น กูลดเหลือ แปดหมื่นเจ็ดพัน สองบาทห้าสิบตังค์กูฮู้มึงสิเล่นกูปากเหม็น แปดหมื่นเจ็ดพัน เอาว่าเอา
เธอนั่นเฮามักตัวนั้นไหมนั่นนั่นนั่น
ถ้ามักตัวนี้ นี่ติอยากได้นี่บ่ไปสัน
เฮ้ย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 
โอ้
มันเป็นไพ่ไม่ไพ่จีนนี่นี่
โอ้
บ่ได้ดอกน้องมึงสิมาอ่อนว่องกูกับบ่ได้
โอ้
มาอูมาอ้าวยังกับบ่ได้อันนี้มัน
ขาดตัวเลยข่อยมีซ้ำนี่
มาตัวกูอยู่ หามันหามันไป ไปเอาไป เดี๋ยวบัญชีเก่าเด้อ
กินกันเนี่ย
ปิดไปหนึ่งจบ
คนจมน้ำอยู่ทางนู้นนะพี่
ทางนู้นหรือเปล่า
ทางนู้นพี่
เออทางนู้น ว่ายังปล่อยมันตายหรอ
กูตาย กูตาย เอาหนึ่งสองสามไปไป เกิดมันเกิดครับผม
ไอ้เหี้ยแม่งโทรศัพท์ไอ้สัส
อันนี้ก็
Happy birth Happy birth
เป็นการ Happy Birthday นะครับสำหรับ
สัมภาษณ์ครับ
ในสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แล้วก็
ยกอีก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  เฮ้ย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 บ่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 ลงนะบ่ลงนะบ่ลงนะ
วันเกิดใครครับ
เกิดอยากกินเอ๊ะ
วันเกิด
อันนี้ก็เป็น สิบสี่